ของของไทยบนป่า
ชายเล็ก
ใช่
ชายลาชายลา
ใช่ละอยู่ในขาวไล่
พร้อมเข้าที่ครับปานพริกสดบวกท่านนายก
ขวาโยกโตเบา
สามสองหนึ่งป้า แบบใด บ่แม่นอีก
ขาวเป็นจุดแก่แก่
เอาไหมเอาไหมสามสองหนึ่งไป เอเก้าเก้าครับสามสองหนึ่งไป บอไป เอเก้าเก้าครับโอ้ยช่วงเสาร์ขึ้น หลับตื่นอยู่ไปไปมากๆขึ้นยิงขัดกับบัน อ่ะบังมาผลดีตลอดไปครับบานบิ๊กสดครับโชคดีครับสามสองหนึ่งไป ไปลงไป
โอ้
บังไฟตกข้างก็คือดีแต่ละทิศ อ่าขอบคุณขอบคุณ ทีมงาน สี่พี่น้องครับนำเครื่องดื่มมาฝาก
ขึ้นดีครับขึ้นดีครับพี่น้อง
เอ็มร้อย โอ้ย มันบ่มีแนวไอ้ขาเบาหวานนะบ่
มีข้ออยู่
แต่กินหมดนี่บ่เป็นโรคเบาหวานพอดี สบายใจได้นะครับสบายใจได้ สองร้อยสี่สิบผ่านไปสามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้า
อาต เอ๋เก้าเก้าแม่นบ้าง สอมหาโชคครับพร้อมเข้าที่สามสองหนึ่งป้า สอมหาโชคครับสัญญาณขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาเมฆอีกแล้ว
ตรงดี ผมไปทอสองครับทอสามครับทอสองครับพี่น้อง
โอ้ ย ของดีจากนาครับสัญญาณขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับสอมหาโชคดีรันคาราได้ท่านนี้ ไก่สวัสดิ์ปืนและบังต่อไปเอามาครับบังต่อไปเอามาเลย สองหนึ่งไป อ่าด้วยตาสร้าง
ตาเป่ามาเบิ่งให้แน่นี่
นี่นะครับโอ้ยบวกกว่าลำมันเป็นบนอาทิตย์ ไอ้บวก เทพเบื้องหลวงอีกพร้อมเข้าที่สามสองหนึ่งไป ไปลูกบ้าอย่าเกินอย่าเกินควันควันลูกควันเออ โอ้ยว่าเฮ่แห้งเจ้ บังไฟทั้งบ้านเจ้าของจะเป็นเฮ่แห้งโพด การเดินทางจังหวัดแรกถือว่าผ่านได้นะครับท่านสจชาญวิโรจน์ หรือว่ามืดธรณี เบานะครับแต่ยังบ่มี นุ่มนิ่มนุ่มนวลนะครับนุ่มนิ่มนุ่มนวลมากๆตอนนี้ท่านสจเอ้ย ทั้งดูดและก็ทั้งเบี้ยนะครับ เอาดิ เออได้แล้วพี่แล้ว แน่นอน หากินต้องแบบนี้นะจะเลี้ยงลูกเก่ง ครับ คงเส้นคงว่านะครับได้ฝ่าปืนเดียวฝ่าขาวด้วยทันเดอร์หัวด้านซ้ายหางด้านขวานะครับ โยมหนุ่มนิ่มนุ่มนวลคงเส้นคงว่า น้ำหนักดีตลอดนะครับเลขาเลขาหนุ่ม เลขาหนุ่ม
หางนัดยัง
นี่พี่น้องเบิ้งฝ่าขาวเป็นจุดหน่อย
สอง
ยังเบาเหมือนเดิม
สองร้อยหกสิบผ่าน
เบาดีกว่าเดิม ฮะ หลุดร่องครับตรงดำปุยปุยบางๆนะครับเดี๋ยว
ด้านซ้ายของดำเป็นจุดบางๆ
เออ
สามร้อยผ่านแล้วพี่น้อง
สบายสบายครับเลขสี่สิบห้าสิบกัน เออ ได้ได้นะครับเบาดีกว่าเดิม โอ้ยแน่นอนแน่นอน เครื่องโต๊ะกับฟ้าดำนะครับ สามร้อยห้าสิบผ่านมา ให้พี่น้องเบิ้งที่เลขสี่ร้อยนะ
อยู่เหนือไป
นี่มาท่านประภาเอาเปออกไงเอาเปออกก่อนจะได้หาช่อง นี่พี่น้องเบิ้งดำสองก้อนนี่นะครับขางต้นสะแบงนี่เด้อท่านเด้อมันจะลงตรงกลางนะ นี่เบียดตะเข็บของก้อนด้านซ้ายนะ สุดยอดของน้ำหนักหางเลยนะครับ โอ้โห หนีแล้วหนีบ่ออกนะครับ พี่น้องเบิ้งต้นสะแบงสูงๆนี่นะครับตัดทั้งเฉียงนี่ครับ ให้โอกาสเพิ่นนะครับต้นนี้ ผมหนีแล้วผมหนีบ่ออกนะครับตามลงมา ปึ้ง สี่ร้อย สามสิบ
สี่ร้อยสามสิบครับพี่น้อง สี่ร้อยสามสิบ